Happy birthday to you
อธิษฐานและเป่าเทียนสิลูก
โห เมื่อก่อนหมวยก็จ้ำม่ำเหมือนกันนะเนี่ย
จะไม่ให้จำม่ำได้ยังไง ตอนเด็กหมวยกินนมเก่งมากเลยนะ
ใช่ พ่อกับแม่แข่งกันชงนมจนกล้ามขึ้นเลย
มีอะไรเหรอหมวย
แม่คะ ผู้หญิงที่เขาอยู่ในรูปกับพวกเรานี่เขาเป็นใครเหรอคะ เห็นถ่ายด้วยทุกรูปเลย
อ๋อ เขาเป็นเพื่อนพ่อกับแม่น่ะ ชื่อป้าหน่อง
เมื่อก่อนพ่อกับป้าหน่องสนิทกันมากเลยนะ ที่พ่อได้เจอกับแม่ ก็เพราะป้าหน่องเป็นแม่สื่อนี่แหละ
อืม แล้วทำไมหมวยไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยเหรอคะ
ก็ตั้งแต่พ่อกับแม่มีหมวยได้ไม่นาน ป้าหน่องก็ย้ายไปทำงานที่อเมริกา จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับมาเลย
จะว่าไปแล้วก็คิดถึงหน่องเหมือนกันนะ
แหม คิดถึงแต่หน่อง แล้วไม่คิดถึงแม่บ้างหรอ
ถ้าเป็นแม่ พ่อก็คิดถึงตลอดเวลานั่นแหละ
หมวยขึ้นไปอาบน้ำดีกว่า ไม่อยากขัดจังหวะโรแมนติกของใครบางคน
หมวย พรุ่งนี้ให้พ่อไปส่งที่มหาลัยไหม
หมวยก็บอกไปตั้งหลายรอบแล้วว่าไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมถึงไม่ให้พ่อไปส่งสักทีล่ะ
ก็หมวยไม่อยากให้พ่อตื่นเช้าบ่อยๆไง และอีกอย่างหมวยก็โตแล้วด้วย ไปก่อนนะคะ
Happy Birthday ย้อนหลังนะหมวย
ขอบคุณจ้าเพื่อนรัก
เป็นไงวันเกิดปีนี้พ่อซื้ออะไรให้เป็นของขวัญเหรอ
นี่ไง
พ่อแกซื้อเรือนนี้ให้เลยเหรอ
ใช่ แต่เอาจริงๆ ฉันอยากได้สมาร์ทวอทช์มากกว่า
นี่ดีแค่ไหนแล้วที่พ่อแกซื้อให้อ่ะ แกดูพ่อฉันสิ ตั้งแต่เขามีเมียน้อยนะ ฉันก็ไม่เคยเห็นหน้าเขาอีกเลย ทั้งที่เขาเคยสัญญากับฉันไว้ว่าจะกลับมาเยี่ยมฉันทุกวันเกิด
โอ้แกเองก็สู้ชีวิตเหมือนกันนะเนี่ย
สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับนะสิ
แล้วนี่แกโอเคยังอะ
ฉันโอเคแล้ว เรื่องมันก็ผ่านมาต้องนาน จนฉันชินแล้ว
งั้นหลังเลิกเรียนเราไปหาอะไรกินที่คาเฟ่กันไหม
อืม ได้สิ
แกเลือกเลย ฉันกินน้ำ
หมวย
หมวยแกเป็นอะไรของแกเนี่ย
แม่เหรอพ่อ
นี่หมวยเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่หมวยจำป้าไม่ได้เหรอ
หมวยจะไปจำแกได้ยังไงตอนนั้นยังเด็กอยู่เลย
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ อืมหมวยโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
จะไม่ให้โตได้ยังไงตอนที่แกไปอ่ะหมวยแค่2 ขวบเอง
<laughs>
แล้วพ่อมาทำอะไรที่นี่กับป้าหน่องอะคะ ไหนบอกว่าป้าหน่องไปทำงานอยู่ที่อเมริกาไง
บังเอิญวันที่เจอป้าหน่องอ่ะก็เลยรู้ว่าป้าหน่องย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยถาวรแล้ว
แล้วนี่แม่รู้หรือยังคะว่าป้าหน่องกลับมาแล้ว
ยัง แต่หมวยอย่าไปบอกแม่นะว่าพ่อเจอป้าหน่อง
ทำไมล่ะคะ
คือพ่ออยากจะเซอร์ไพรส์แม่ งั้นพ่อขอคุยธุระก่อนเสร็จแล้วกลับบ้านพร้อมกันนะ
แกเป็นอะไรอ่ะ
ฉันแค่สงสัยอะ พ่อฉันเหมือนมีความลับอะไรปิดบังฉันอยู่ก็ไม่รู้
ปิดบังอะไรของแก
ฉันว่า พ่อฉันมีชู้
จะบ้าเหรอ แกก็คิดมาก
แล้วแกรู้ได้ไงว่าพ่อฉันจะไม่มีชู้อะ
ก็ตอนที่พ่อฉันจะนอกใจแม่ฉันไม่มีเมียน้อยนะเขาโลกกว่านี้อีก
อ๋อพ่อทำไมตื่นเช้าจังล่ะคะ แล้วนี่แต่งตัวแบบนี้จะออกไปไหนเนี่ย
พ่อจะออกไปทำธุระนิดหน่อยอ่ะ
แล้วพ่อไม่ได้จะไปส่งหมวยที่มหาลัยเหรอ
ก็หมวยบอกพ่อเองไม่ใช่เหรอว่าโตแล้วอยากจะไปเอง
ก็ปกติพ่อจะเป็นคนถามหมวยตลอดนี่ว่า
พ่อไปธุระก่อนนะ แม่พ่อไปแล้ว
หมวยทำไมยังไม่ไปอีกเหรอลูก
แม่ พ่อเขารีบไปไหนของเขาอะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เห็นบอกว่าจะไปทำธุระอะไรนี่แหละ
แล้วพ่อไปทำธุระที่ไหนไปกับใครเหรอแม่
โหย แม่ก็รู้เท่าที่หมวยรู้เหมือนกันนั่นแหละ
งั้นเดี๋ยวหนูไปเรียนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
แกโอเคปะเนี่ย
โอเคอะไรล่ะพ่อฉันกำลังจะมีเมียน้อยนะ
นี่แกไม่หายเครียดเรื่องนี้อีกเหรอ ฉันว่าแกคิดมาก
ฉันขอโทษนะบางนา ตอนที่พ่อแกมีเมียน้อยอะ เล่าให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็เขาไม่ค่อยอยู่บ้านอ่ะ บอกว่าออกไปทำธุระไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยบอก อะไรที่เคยทำปกติ ก็จะเปลี่ยนไปโดยที่ไม่มีเหตุผล
อืม
เป็นไง ตรงกับข้อไหนบ้าง
ทุกข้อ
ฮะ ทุกข้อเลยเหรอ
ก็เออดิไม่งั้นฉันไม่มานั่งเครียดแบบนี้หรอก
ฉันว่าแกลองไปคุยกับแม่แกก่อนไหม
จะไปถามเพื่อ
ก็ลองไปหลอกถามไงว่าเมื่อก่อนพ่อกับป้าคนนี้อ่ะเขาเป็นยังไงบ้างสนิทกันขนาดไหนอะไรประมาณนี้อ่ะเผื่อคำตอบอ่ะอาจจะทำให้แกไม่คิดมากก็ได้นะ
แปลกจัง ทำไมพ่อไม่รับสายนะ เป็นอะไรหรือเปล่าลูก หมวยดูเครียดๆนะ
แม่คะหมวยขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ได้สิ
แม่ช่วยเล่าเรื่องพ่อกับป้าหน่องให้หมวยฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ พ่อกับป้าหน่องน่ะเขาสนิทกันตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยม แล้วก็มาแยกย้ายกันตอนเรียนมหาลัยนั่นแหละ ตอนแรกพ่อคิดว่าจะไม่ได้เจอป้าหน่องอีกแล้ว แต่ที่ไหนได้กลับมาเจอกันอีกทีที่มหาลัยเดียวกัน แถมยังเรียนคณะเดียวกันอีกด้วย
แล้วแม่ไปเจอกับพ่อตอนไหนอะ
ก็หลังจากนี้แหละ แม่ก็เพิ่งไปสนิทกับป้าหน่อง เลยสงสัยว่าตานี่เป็นใคร แต่สุดท้ายพ่อก็มาจีบแม่จนได้คบกันนี่แหละ ตอนแรกแม่ก็แอบคิดนะ ว่าทั้งคู่เขาชอบกันหรือเปล่า เพราะเห็นสนิทสนมกันมากเลย
อ้าวนี่ทั้งคู่ยังไม่กินข้าวกันอีกเหรอ
ก็รอพ่ออยู่นี่แหละแล้วทำไมแม่โทรไปพ่อไม่รับสายเลย
พ่อติดธุระอยู่ เออใช่ พ่อลืมโทรมาบอกว่าไม่ต้องรอพ่อกินข้าวพ่อกินมาแล้ว
แล้วพ่อเพิ่งมาบอกตอนนี้เนี่ยนะ
โทษที วันนี้พ่อเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ขอตัวขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะ
กินข้าวเถอะลูก
ดูพ่อเขาทำดิแม่
เอาเถอะนะพ่อเขาแก่แล้วมันก็มีหลงหลงลืมลืมๆบ้างแหละ
พ่อ ทำไมอยู่ดีๆถึงมารับหมวยที่มหาลัยคะเนี่ย
พ่ออยากให้หมวยไปกินข้าวกับพ่อกับป้าหน่องสักหน่อย
แล้วทำไมพ่อต้องให้หมวยไปด้วยล่ะ
ก็พ่อป้าหน่องอยากเจอหมวยไง เขาอยากจะรู้ว่าลูกเป็นไงบ้าง
ลูกงั้นเหรอ
พ่อหมายถึงเป็นลูกของพ่อ แต่เป็นหลานของป้าหน่องไง
รอที่รถนะคะ
แล้วแกสั่งอะไรไปอ่ะน้อง
เออฉันว่าฉันจะสั่งผัดไทยอ่ะ
แกก็กินเหมือนเดิมเหมือนนะ
แกรู้ไหมว่าอยู่ที่นั่นอ่ะฉันหาอาหารไทยกินยากมาก
ทำไมพ่อถึงได้ดูมีความสุขกับการที่ได้คุยกับป้าหน่องจังล่ะ
นี่ฉันสังเกตดูว่าหน้าหมวยเหมือนแกตอนสาวๆเลยนะ
แกดูยังไงของแกเนี่ยหน้าหมวยอะสวยกว่าฉันตั้งเยอะ
ที่พ่อบอกว่าออกไปทำธุระบ่อยๆนี่ พ่อออกมาหาป้าหน่องใช่ไหม
เออก็ใช่
แล้วพ่อมาหาป้าหน่องทำไมบ่อยๆ
พ่อมาช่วยป้าดูคาเฟ่ที่กำลังจะเปิดใหม่อ่ะ
แล้วทำไมพ่อถึงไม่บอกแม่เลยล่ะ
พ่อก็แค่อยากเซอร์ไพรส์แม่อะเรื่องป้าหน่องกลับมา
ฉันว่าแกบอกแตนดีกว่านะเดี๋ยวมันจะมีเรื่องกันเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกแฟนเขาเข้าใจอยู่แล้ว
ๆเออเอก ฉันว่าจะมีเรื่องถามแกอยู่พอดีเลย ถ้าเป็นเคาน์เตอร์แบบเนี้ยได้ไหมหรือจะเปลี่ยนสไตล์ไหนดี
วางนา แกช่วยอะไรฉันหน่อยดิ แกว่าฉันกับป้าคนนี้หน้าเหมือนกันปะ
แกถามทำไมอ่ะ
เอาหน้าตอบฉันมาเหอะ
ก็คล้ายๆกันอยู่นะถ้าป้าคนนี้เขาอายุเท่าแกอ่ะ
หรือว่า ความจริงแล้วฉันคือลูกของป้าหน่อง แต่ว่าพ่อแต่งงานกับแม่ก่อน ป้าหน่องก็เลยจำใจยกฉันให้กับแม่ แล้วนี่แม่ฉันทำตัวไม่รู้ไม่ชี้อีกทั้งที่พ่อมีพิรุธขนาดเนี้ย แม่ฉันต้องรู้เรื่องนี้แน่ๆ
ฉันว่าแกไปคุยกับแม่เหอะ
ฉันเองก็อยากคุยเหมือนกัน แต่ฉันกลัวว่าถ้าบอกไปแล้วแม่จะเสียใจอ่ะ
เอาหน่าอย่างน้อยแค่ได้พูดอะไรออกไปสักอย่างหนึ่งอ่ะอาจจะทำให้เขารู้สึกแย่แค่ตอนนั้นแต่หลังจากนั้นอ่ะมันอาจจะมีอะไรที่ดีขึ้นก็ได้
โอ้โห บ้านหลังนี้ยังเหมือนเดิมเลยเนอะ
เหมือนเดิมตั้งแต่วันที่แกไปอเมริกานั่นแหละ
นี่พ่อ มันจะเกินไปแล้วนะ
เกินไปอะไร เพ้อเจ้อนะเราเรียกแม่สิลูกหมวยยืนทำอะไรอยู่เรียกแม่สิลูก
หมวยเป็นอะไรลูก
นี่สรุปหมวยไม่ได้เป็นลูกของป้าหน่องเหรอคะ
จะบ้าเหรอทำไมหมวยคิดแบบนั้นล่ะ
ก็พ่อทำตัวมีพิรุธนี่
มันไม่ใช่แบบนั้นนะหมวย ป้าแค่อยากกลับมาเปิดคาเฟ่ที่ไทย ก็เลยไปหาทำเล บังเอิญมาเจอพ่อของหมวยนี่แหละ
ใช่พวกเราก็ตกลงว่าจะเป็นหุ้นส่วนร้านกัน ที่พ่อออกจากบ้านบ่อยๆก็พ่อไปแอบทำคาเฟ่นี่แหละ
แล้วตอนนี้คาเฟ่ไปถึงไหนแล้วล่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อทำในสไตล์ที่แม่ชอบด้วยนะ
ใช่ เอกมาบ่นกับฉันทุกวันเลยว่าอยากเห็นหน้าแกตอนโดนเซอร์ไพรส์อ่ะมันจะเป็นแบบไหน
แล้วตอนที่พ่อบอกว่าให้หมวยเรียกแม่ล่ะ คืออะไร
พ่อหมายถึงเรียกแม่ออกมาให้หน่อยไม่ใช่เรียกป้าหน่องว่าแม่ คิดไปได้ดูหนังเยอะนะเรา งั้นเราไปดูคาเฟ่กันไหม
งั้นก็ไปเลยสิ
โอ้ยโล่งอกไปที
อ้าวหมวยไม่ไปเหรองั้นพ่อไปก่อนนะ
ไปค่ะไป เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ
เป็นไงล่ะ วิ่งเข้าซะอย่างดีเลย สุดท้ายก็ไม่ถูกสักอย่าง
โอ๊ยแล้วใครจะไปคิดหรอว่าเรื่องมันจะหักมุมแบบนี้อ่ะ
เอาหน้าจบด้วยดีก็ดีแล้ว
ยังไงฉันก็ขอบคุณแกมากนะบางนาสำหรับคำปรึกษาที่ผ่านมา
อืม สบายมาก
ปากเลย
แล้วเมื่อก่อนพ่อเขาเป็นยังไงบ้างเหรอคะป้าหน่อง
โอ้โห พ่อหมวยอะนะ เมื่อก่อนอะไม่เอาไหนเลย แต่พอมาเจอแม่แตน อยู่ๆก็กลายเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาซะงั้น
พอแล้วหน่องฉันเขินหมดแล้วเนี่ย
ป้าหน่องคะเล่าเรื่องพ่อกับแม่ให้หนูฟังเยอะๆเลยนะ หนูอยากรู้ว่าตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นกันเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้าง
ได้สิ ไปนอนกับป้าที่บ้านไหมล่ะ เดี๋ยวป้าจะเล่าให้ฟังทั้งคืนเลย